บทสวดติโรกุฑฑะกัณฑะคาถาแปล ติโรคุเทสุติทันติสันติสิงคาทะเกสุจา ทวารภา สุติทันติอาคันตวานัสกังครัง ฝูงเปรตมาสู่เรือนของตนยืนอยู่ภายนอกฝาเรือนบ้างณทางสี่แพร่งและทางสามแพร่งบ้างใกล้บานประตูบ้าง ปะหุเตอันนปานัมหิคัจฉโพเชอุปัตถิเต ครั้นเมื่อข้าวและน้ำของเคี้ยวและของบริโภคเป็นอันมากตั้งไว้แล้วณเตสังโกจิสรติ ญาติไรไรของเปรตเหล่านั้นระลึกไม่ได้ สัตตานังกัมมปัจจยาเพราะกรรมของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัย เอวังททันติยาตีนังเยโหนติอนุกัมปกา สุจิงปณีตังกาเลนะกัปปิยังปานโภชนัง ชนเหล่าใดเป็นผู้เอ็นดูชนเหล่านั้นย่อมให้น้ำควรดื่มและโภชนะอันสะอาดประณีตเป็นของควรอุทิศเพื่อญาติทั้งหลายอย่างนี้ว่า อิทังโวยาตีนังโหตุ ทานนี้จงถึงแก่ญาติทั้งหลาย สุขิตาโหนตุญาตโย ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด เตจะตัตถสมาคันตวายาติเปตาสมาคตา และพวกญาติผู้ละโลกนี้ไปแล้วเหล่านั้น พร้อมกันมาประชุมในสถานที่ให้ทานนั้น ปะหุเตอันนปานัมหิสักกัจจังอนุโมทะเร อนุโมทนาโดยเคารพในข้าวและน้ำเป็นอันมากว่า จิรังชีวันตุโนยาติเยสังเหตุลภามเส เราทั้งหลายได้สมบัติเช่นนี้เพราะญาติเหล่าใด ขอญาติเหล่านั้นของพวกเราจงเป็นอยู่นานเถิด อัมหากันจักตาปูชา บูชาอันทายกทั้งหลายทำแล้วแก่เราทั้งหลาย ทายกาจะอนิพพลา และทายกทั้งหลายก็หาไรผลไม่ นาหิตัทธกสิอัตถิ อันที่จริงในเปรตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมโครักเขถนวิชติ ไม่มีโครักขกรรม วานิชชาตาทิสีนันที ไม่มีการค้าขายเช่นนั้น หิรัญเยนะกายากายัง ไม่มีการแลกเปลี่ยนด้วยเงิน อิโตทินเนนายาเป็นติเปตากาลกตาตะหิง ผู้ทำการกิริยาละไปแล้ว ย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในเปรตวิสัยนั้น ด้วยทานที่ญาติให้แล้วในโลกนี้ อุณเตอุทกังวุธังน้ำฝนตกลงในที่ดอน ยะธานินนังปวันตติ ย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ทายกให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้เต็มบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านให้แล้วแต่มนุษย์โลกนี้ ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้น อะทาสิเมอากาสิเม ญาติมิตตาสขาจะเม บุคคลมาระลึกถึงอุปการะ อันท่านได้ทำแก่ตนในการก่อนว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา ผู้นี้ได้ทำกิจนี้ของเรา ผู้นี้เป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนของเราดังนี้ เปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตะมนุสสรัง ก็ควรให้ทักษิณาทานเพื่อผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว นาหิรุณนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้ก็ดีการเศร้าโศกก็ดีหรือการร่ำไรรำพันอย่างอื่นก็ดี บุคคลไม่ควรทำทีเดียว นาตังเปตานามัทธายา เพราะการร้องไห้เป็นต้นนั้นไม่เป็นประโยชน์แก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้ว เอวังติทันติยาตโย ญาติทั้งหลายย่อมตั้งอยู่อย่างนั้น อายัญจะโคทักขินาทินนา ก็ทักษิณานุปทานนี่แล อันท่านให้แล้ว สังคัมหิสุปฏิทิตาประดิษฐานไว้ดีแล้วในสงฆ์ทีคารันตังหิตายัสสถานะโสอุปกัปปติ ย่อมสำเร็จประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นตลอดกาลนานตามฐานะ โสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ญาติธรรมนี้นั้นท่านได้แสดงให้ปรากฏแล้ว เปตานะปูชาจักตาอุลารา และบูชาอันยิ่งท่านก็ได้ทำแล้วแก่ญาติทั้งหลายผู้ละโลกนี้ไปแล้วพลัญจะภิกขุนามนุปทินนัง กำลังแห่งภิกษุทั้งหลายชื่อว่าท่านได้เพิ่มให้แล้วด้วย ตุมเหหิปุญญังปะสุตังอนัปปกันติ บุญไม่น้อยท่านได้ขวนขวายแล้วดังนี้แล